รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
รายการต่อไปนี้เป็นรายการที่มีบริการเสียงบรรยายภาพ ท่านสามารถเลือกรับฟังได้ที่ช่องเสียงบรรยายภาพ จากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิทัล รายการต่อไปนี้เป็นรายการที่มีบริการคำบรรยายแทนเสียง ท่านสามารถเลือกเปิดและปิดคำบรรยายแทนเสียงได้ จากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิทัล
ขึ้นโลโก้ พี พี ที วี เอช ดี ช่อง สามสิบหก เสนอรายการ
อัสสลามมูอาลัยกุม
ขึ้นตัวหนังสือวิถีชีวิต ขึ้นตัวหนังสือวัฒนธรรม ขึ้นตัวหนังสือศิลปะ ขึ้นตัวหนังสือศาสนา ขึ้นตัวหนังสือสังคมพหุวัฒนธรรม ภาพมุมสูงเห็นภูเขา ต้นไม้ และบ้าน เปลี่ยนภาพเด็กๆกำลังเล่น ภาพเด็กผู้ชายอุ้มแมว เด็กผู้หญิงยิ้ม เด็กๆฝึกยิงธนู
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการอัสลามมูอาลัยกุม รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปสัมผัสกับวิถีชีวิต ศิลปะ วัฒนธรรม และศาสนาของสังคมพหุวัฒนธรรม รวมทั้งมุสลิมสายกลาง ทั้งในประเทศและต่างประเทศ เพื่อเป็นการสร้างความเข้าใจอันดี ในการอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขของทุกศาสนา ทั้งชาวไทยและต่างชาติ
ภาพมุมสูงเห็นด่านพรมแดนไทยมาเลเซีย เปลี่ยนภาพหลักกิโลประเทศไทย ขึ้นตัวหนังสือชื่อตอน ความหลากหลายของด่านนอกจังหวัดสงขลา เปลี่ยนภาพรถบรรทุกสินค้าเข้าออกด่านนอก
วันนี้เราอยู่ที่ด่านนอก ตั้งอยู่ในหมู่บ้านไทยจังโหลน ตำบลสำนักขาม อำเภอสะเดา จังหวัดสงขลา อยู่สุดทางหลวงหมายเลขสี่ ชายแดนมาเลเซีย อยู่ห่างจากอำเภอหาดใหญ่ หกสิบ กิโลเมตร ติดกับรัฐเคดาประเทศมาเลเซีย บางคนอาจจะรู้จักด่านนี้ในชื่อของด่านนอกหรือด่านจังโหลน ด่านแห่งนี้ขึ้นชื่อในเรื่องของความหลากหลาย ทั้งผู้คน วัฒนธรรม วิถีชีวิต และศาสนา เพราะเป็นด่านสำคัญในการเดินทางไปมาหาสู่ระหว่างไทยกับมาเลเซีย ขณะเดียวกันชาวจีนและสิงคโปร์เดินทางเข้าออกในพื้นที่แห่งนี้กันอย่างแพร่หลาย จึงเป็นพื้นที่ที่มีการเติบโตทางเศรษฐกิจสูงมาก นอกจากนี้ด่านแห่งนี้ยังมีสถานที่ที่น่าสนใจที่จะให้เราไปเยี่ยมชมอีกมากมาย ช่วงหน้ากลับมาติดตามรับชมกันครับ
ตัวอย่างช่วงต่อไป
ด่านสุกรสะเดามีสองด่านเป็นด่านคู่ ชาวบ้านเขาจะเรียกด่านที่จัดเก็บภาษีก็คือด่านใน ส่วนด่านพรมแดนกลายเป็นด่านนอก
การที่ว่าโควิดเกิดขึ้นเหมือนกับเราย้อนอดีตกลับไปความรู้สึกเดิมๆมันมานะความผูกพันมันก็เหนียวแน่นขึ้น
อัสส ลามมูอาลัยกุม
ภาพศาลในอำเภอขันชัย กัมพลานนท์ เปลี่ยนภาพลิงอาศัยอยู่บริเวณด่านนอก ภาพรถบรรทุกสินค้าวิ่งไปมาที่ด่านนอก เปลี่ยนภาพ ภาพมุมสูงด่านพรมแดนมาเลเซีย
ช่วงนี้เราอยู่กันที่ด่านศุลกากรสะเดาจังหวัดสงขลานะครับ สถานที่แห่งนี้มีเรื่องราวที่น่าสนใจหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการอยู่ร่วมกันอย่างหลากหลายของสังคมพหุวัฒนธรรมนะครับ ซึ่งวันนี้เราจะมาคุยกับหัวหน้าฝ่ายควบคุมและตรวจสอบทางศุลกากร สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อยากจะสอบถามนิดนึงครับว่าในส่วนของด่านศุลกากรสะเดาเนี่ยทำไมถึงมีชื่อเรียกกันหลายชื่อเหลือเกินครับ ไม่ว่าจะเป็นด่านนอกหรือด่านจังโหลน ที่มาที่ไปของด่านแห่งนี้มาได้ยังไงครับ อยากให้เล่าให้ฟังหน่อยครับ
คือคือในอดีตนะครับ ตรงที่เรายืนอยู่ปัจจุบันเนี่ย มันเป็นพื้นที่ป่าเขามีโจรผู้ร้ายชุกชุมเพราะฉะนั้นการจะจัดเก็บภาษีก็เลยต้องย้ายด่านเนี่ย ตัวด่านใหญ่เนี่ยเข้าไปอยู่ที่ตัวอำเภอสะเดาซึ่งห่างจากพรมแดนเนี่ยประมาณสิบกิโลกลายเป็นว่าสะเดาหรือว่าด่านศุลกากรสะเดามีมีสองด่านเป็นด่านคู่ก็คือด่านพรมแดนและก็ด่านที่จัดเก็บภาษีเพราะฉะนั้นชาวบ้านก็จะเรียกด่านที่จัดเก็บภาษีก็คือด่านในส่วนด่านพรมแดนซึ่งอยู่ห่างจากตัวเมืองก็กลายเป็นด่านนอกมีอีกชื่อหลายชื่อที่เรียกคนในอดีตก็จะเรียกไทยจังโหลนแต่รุ่นใหม่ๆมาเนี่ยไทยจังโหลนก็จะได้ยินค่อนข้างน้อย
ในการก้าวกระโดดทางเศรษฐกิจของบริเวณด่านนอกเนี่ยไม่ทราบว่าทางด่านเนี่ยปรับตัวไปพร้อมกับในส่วนของการขยายตัวไปพร้อมๆกับเมืองยังไงบ้างครับท่าน
ครับในส่วนของด่านศุลกากรสะเดากรมศุลกากรก็มีนโยบายที่จะ อำนวยความสะดวกทางการค้าอยู่แล้วนะครับปัจจุบันมี สินค้าที่เข้าออกผ่านด่านศุลกากรสะเดามากกว่า สามแสนล้านต่อปีนะครับเพราะฉะนั้นการรองรับการขยายตัวซึ่งอนาคตเนี่ยมันก็จะเพิ่มขึ้นทุกๆปีเนี่ย ในส่วนของด่านศุลกากรสะเดาระยะสั้นที่เราทำมาก็คือมีการขยายด่านพรมแดนเดิมฝั่งขาเข้าฝั่งขาออกเพื่อรองรับการขยายตัวเบื้องต้นซึ่งระยะยาวก็มีการสร้างด่านศุลกากรสะเดาแห่งใหม่ถัดจากด่านเดิมไปทางทิศตะวันออกเนี่ยประมาณหนึ่งกิโลเมตรก็จะมีการสร้างระบบที่สมบูรณ์แบบและก็เป็นสากลมากยิ่งขึ้นโดยเอา fast scan หรือสแกนแบบเร่งด่วนเนี่ยโดยคนขับเนี่ยสามารถขับรถบรรทุกผ่านเครื่องสแกนได้เลยโดยไม่ต้องลงซึ่งกรมศุลกากร ก็อนุมัติให้มีการจัดซื้อมาสองเครื่องนะครับสำหรับรองรับการบริการและก็การขยายตัวในอนาคตครับ
แล้วในส่วนของการอยู่ร่วมกันของสังคมพหุวัฒนธรรมที่หลากหลายครับอยากให้เล่าให้ฟังหน่อยครับว่าในส่วนของพี่น้องประชาชนที่อยู่กันในบริเวณด่านแห่งนี้มีการอยู่ร่วมกันยังไงบ้างอะครับ
ก็ในส่วนของ ชุมชนชาวบ้านด่านนอกนะก็รวมถึงเจ้าหน้าที่หรือข้าราชการเนี่ยมันก็มีทั้งไทยพุทธไทยมุสลิมไทยจีนหลายศาสนาหลายวัฒนธรรมก็ก็อยู่ร่วมกันได้ซึ่งในช่วงเดือนสิบของไทยพุทธก็มีการทำบุญไปวัดแล้วก็มีขนมข้าวต้มอะไรก็ไปให้ทางมุสลิมหรือว่าทางมุสลิมช่วงอารีรายอช่วงออกบวชเนี่ยเขาก็จะมีเอาขนมพวกนี้มาแจกหรือว่าเชิญไปไปออกบวชละศีลอดเลยแม้กระทั่งเจ้าหน้าที่ฝั่งมาเลเซียซึ่งเป็นเป็นมุสลิมเขาก็จะเชิญทางทางเจ้าหน้าที่ศุลกรหรือเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็ไปละศีลอดทางฝั่งเขาด้วยครับก็อยู่กันแบบพี่น้องไม่มีปัญหาอะไรครับ
พูดถึงในช่วงของสถานการณ์โควิดเนี่ยนะครับไม่ทราบว่าทางด่านมีการดูแลการป้องกันและก็การแบบยังไงบ้างครับในส่วนของผู้ที่จะข้ามแดนไปมาระหว่างสองประเทศนะครับ
ก็ปฏิบัติตาม ทางคณะกรรมการโรคติดต่อนะครับที่จะมีมาตรการต่างๆในส่วนของด่านสะเดานะครับ ก็ห้ามบุคคล นักท่องเที่ยวเดินทางเข้าออกโดยเด็ดขาดยกเว้นให้คนขับรถบรรทุกหนึ่งคนแล้วก็ผู้ติดตามอีกหนึ่งคนโดยการเข้าออกก็จะมีการควบคุมและติดตามโดยจะบันทึกประวัติการเข้าไปรับสินค้าว่าไประยะห่างกี่กิโลไปรับสินค้าที่ใดกลับมาส่วนทางคนขับรถฝั่งมาเลเซียก็จะกำหนดระยะเวลาให้อยู่ภายในประเทศไทยไม่เกินเจ็ดชั่วโมงหรือว่าต้องไปนั่งในจุดที่กำหนดมีการทำความสะอาดรถถ้ากรณีมีการเปลี่ยนคนขับมีหลายหน่วยที่บูรณาการร่วมกันด่านควบคุมโรคระหว่างประเทศทางหน่วยความมั่นคงทางตรวจคนเข้าเมืองนะครับต่างๆก็จะบูรณาการทำงานร่วมกันครับ
วันนี้ก็ต้องขอบคุณหัวหน้ามากเลยนะครับที่ทำให้เราได้รู้จักด่านศุลกากรสะเดามากยิ่งขึ้นนะครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
ภาพมุมสูงเห็นหมู่บ้านวัฒนธรรมอาเซียน เปลี่ยนภาพ อาคารสีขาวมีรูปปั้นงูอยู่ด้านในขึ้นตัวหนังสือชื่อตอนความหลากหลายของด่านนอกจังหวัดสงขลา ภาพโคมไฟจีนแขวนมากมาย
ช่วงนี้เราอยู่กันที่หมู่บ้านวัฒนธรรมแห่งอาเซียนนะครับซึ่งตั้งอยู่ที่บ้านด่านนอกอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลานะครับสถานที่แห่งนี้มีความน่าสนใจมากมายเลยทีเดียวครับและวันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับสถานที่แห่งนี้กับคุณเอสนะครับสวัสดีครับคุณเอสครับ
สวัสดีค่ะ
อยากให้คุณเอสเล่าถึงที่มาที่ไปของการสร้างหมู่บ้านวัฒนธรรมแห่งอาเซียนที่นี่ให้ฟังหน่อยครับ
อ๋อค่ะ พอดีว่าเนื่องจาก วัฒนธรรมแห่งอาเซียนเนี่ยค่ะ
ครับ
ที่ตั้งของเราอยู่ในเขตชายแดน
ครับ
แล้วในเขตชายแดนแห่งนี้ก็จะติดกับชายแดนมาเลเซีย ซึ่งมาเลเซียเนี่ยจะมีวัฒนธรรมหลากหลายเชื้อชาติที่จะอยู่รวมกันแล้วก็เหมือนกับว่าอยากจะยก
ครับ ครับ
ตัวอย่างจากฝั่งมาเลเซียเข้ามาบอสของเราได้เห็นไอเดียค่ะต่างๆ
อืม ครับ
เนื่องจากท่านได้ไปท่องเที่ยวมาหลายที่ก็เลยนำตัวอย่างย่อจากแต่ละพื้นที่มาสร้างที่นี่ค่ะ
ครับ
ให้ดูแบบหลากหลายและดูเหมือนกับเป็นที่ที่แบบแมนเมดขึ้นมา
ครับ
แต่ละจุดคือ ก็จะมีความหลากหลายทางวัฒนธรรมนะคะ อย่างเช่นส่วนนี้ค่ะจะเป็นส่วนของโซนหมู่บ้านจีน ของเราก็จะมีวัฒนธรรมของกะเหรี่ยง ชุมชนกะเหรี่ยงก็จะมีแค่ในส่วนของแม่ฮ่องสอนทางภาคเหนือใช่ไหมคะ แต่ว่าในทางภาคใต้ก็มันจะมีที่เราแห่งเดียวอะค่ะ เพราะว่านักท่องเที่ยวจากมาเลเซียสามารถเดินทางเข้ามาดูโดยไม่ต้องไปถึงแม่ฮ่องสอน แล้วก็ยังมีวัฒนธรรมของมาเลเซียมาลายูต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นอกจากพื้นที่แล้วเนี่ยรู้สึกเรื่องของอาหารล่ะครับ อยากให้เล่าเรื่องของ
อาหารล่ะคะ
อาหารให้ฟังหน่อย
อาหารก็จะมีทั้งไทยจีนแล้วก็ของมาเลเซียแล้วก็อินเดียนะคะ ผสมผสานในพื้นเขตพื้นที่ด่านนอกแห่งนี้ค่ะ อาทิเช่นมาลายูก็จะมีพวกนาซิละมะ แล้วก็ส่วนของจีนก็จะมีพวกก๋วยเตี๋ยวเส้นต่างๆ แล้วก็จะมีอาหารไทยก็พวกต้มยำอะไรที่ขึ้นชื่อของเราอยู่แล้วอะค่ะ
แล้ววันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณเอสด้วยนะครับ ที่ทำให้เราได้รู้จักหมู่บ้านแห่งวัฒนธรรมอาเซียนแห่งนี้ได้ดีขึ้นนะครับ ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
ภาพอาคารบ้านเรือนสองฝั่งถนน เปลี่ยนภาพแบบจำลองมัสยิดสีขาว
ตอนนี้เราอยู่กันที่มัสยิดฟัสฮูอิสลามีที่บ้านด่านนอกอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลานะครับ สถานที่แห่งนี้เป็นศูนย์รวมจิตใจของพี่น้องชาวมุสลิมนะครับ และก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจมากมาย เดี๋ยวเราจะมาทำความรู้จักกับมัสยิดแห่งนี้กับท่านอิหม่ามประจำมัสยิดกันนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อยากจะให้เล่าถึงอดีตจนถึงปัจจุบันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างอะครับ
ก่อนอื่นต้องเท้าความนิดหนึ่ง
ครับ
ว่า ประวัติความเป็นมาของด่านนอก
ครับ
มันไม่กี่ปี เนาะครับประมาณสักสี่สิบปีได้ไหม ทีนี้เรานี่จะเป็นรุ่นรุ่นหลัง แต่ว่า เจอุมานี่แกจะเป็นคนรุ่นแรก
ครับ
คือเป็นคนรุ่นบุกเบิก มันเปลี่ยนแปลงเยอะมากเพราะว่าเมืองด่านนอกนี่หลักๆเลยก็คือเป็นเมืองชายแดน
ครับ
เป็นเมืองหน้าด่าน แล้วก็เมืองหน้าด่านเนี่ย คนส่วนใหญ่ที่มาที่นี่จะมาทำมาค้าขายประกอบธุรกิจ
ครับ
คนหลักแหล่งเดิมๆที่นี่จะไม่มีไม่เยอะแล้วก็ขยายมาเรื่อยๆแล้วคนส่วนใหญ่มาอยู่ที่นี่นะจะมาอยู่ในในเชิงธุรกิจจากเมื่อก่อนตอนที่เรามีกันไม่เยอะมีกันไม่กี่คน
ครับ
เราความผูกพัน นะมันจะเหนียวแน่น
ครับ
แต่พอเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นผมว่าผมคิดว่าที่เมืองไหนก็น่าจะเป็นอย่างนั้น นะการที่ว่าพบปะกันพูดคุยกันเจอกันต่างคนต่างก็ทำมาหากินต่างก็ทำงานเวลาที่จะอยู่ร่วมกันเวลาที่จะสุขสันต์เฮฮามันไม่มี หลังจากเจริญสุดๆพระเจ้าก็ทดสอบนะด้วยกับเหตุการณ์โควิดเนี่ยเมื่อก่อนเราคุยกันว่าถ้าเกิดว่าด่านมาเลปิดไม่ต้องเยอะเอาสักสิบวันก็พอนี่เราอยู่กันไม่ได้แล้วก็ทีแรกคิดว่าน่าจะไม่ไม่ไม่นานก็เลยยังไม่มีใครไปไหน พอนานเข้านานเข้าก็อยู่กันไม่ได้พอปีกว่าผ่านไปทีนี้ไอ้คนที่ว่าอยู่ที่เนี่ยคือคนด่านนอกแท้จริงแล้วตอนนี้การที่ว่าโควิดเกิดขึ้นนะเรื่องหลักๆที่เสียหายก็คือเรื่องเศรษฐกิจปากท้องนะครับแต่ถ้าเรามองอีกด้านหนึ่งผลดีมันก็มีเหมือนกันเหมือนกับเราย้อนอดีตกลับไปเมื่อ ยี่สิบสามสิบ ปีที่แล้วความรู้สึกเดิมๆมันมานะความผูกพันมันก็เหนียวแน่นขึ้น
ครับ
ทีนี้การช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะการช่วยเหลือซึ่งกันและกันมันก็จะมีเพิ่มมากขึ้นถึงแม้ว่าเราจะลำบากกันทุกคนนี่มันเป็นข้อดีที่เราสาสามารถสัมผัสได้นะกับคนที่อยู่ในด่านนอกในสถานการณ์โควิดตอนนี้ครับ
ท่านอิหม่ามครับคือผมยืนอยู่ตรงนี้แล้วก็เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงให้เกิดขึ้นอยากให้เล่าให้ฟังหน่อยครับว่าที่นี่จะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นครับ
ด้วยกับเศรษฐกิจที่มันขึ้นอย่างรวดเร็วเพิ่มจำนวนประชากรอย่างรวดเร็วทีนี้คนที่มาละหมาดที่มัสยิดมันก็เพิ่มขึ้นเยอะก่อนที่ด่านจะปิดนี่ก็คือชาวต่างชาติจะหลั่งไหลทุกวันแล้วก็จะมาแวะ
ครับ ครับ
ปฏิบัติศาสนกิจหรือมาแวะละหมาด
ครับ
มาแวะพักผ่อนทำอะไรธุระนะเกี่ยวกับวีซ่าพาสปอร์ตยังไม่เสร็จก็จะมา อาศัยมัสยิดเป็นที่พักก็เลยร่วมความคิดกันนะว่าเราจะต้องสร้างใหม่พอสร้างใหม่พื้นที่มันมีแค่สองไร่ไม่ถึงสองไร่นะก็เลยเราจะทำใหม่ยังไงทีนี้หลังใหม่มันก็ตามแปลนที่เราเห็นเนี่ยนะ อ่าเป็นอาคารสองชั้นครึ่ง นะชั้นล่างนี่จะเป็นชั้นล่างนี่คือชั้นตรงเนี้ยที่เรายืนอยู่จะเป็นห้องรับรองจะเป็นห้องประชุมอะไรต่างๆจะอยู่ชั้นล่างแล้วก็ที่ละหมาดก็จะอยู่ชั้นสองแล้วก็อีกครึ่งหนึ่งนั่นก็ชั้นสามนั่นก็คือเป็นที่ละหมาดของผู้หญิงอ่าตอนนี้เราก็เลยระดมทุนสร้างแล้วก็โควิดนี่เราชะงักไปประมาณปีนึงแล้วเนาะตอนนี้เราก็ระดมทุนอยู่ นะครับ
ครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณท่านอิหม่ามทั้งสองท่านด้วยนะครับที่ทำให้เราได้รู้จักบ้านด่านนอกได้ดีมากขึ้นรวมไปถึงการอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขของสังคมพหุวัฒนธรรมที่นี่ด้วยนะครับขอบคุณทั้งสองท่านเลยครับ
อัสสลามมูอาลัยกุม
ภาพป้ายบอกข้อปฏิบัติของมุสลิม ผู้หญิงมุสลิมหลายคนนั่งเรียนอัลกุรอาน
ช่วงนี้เราอยู่กันที่ชมรมมุสลิมใหม่และเด็กกำพร้าด่านนอกนะครับสถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ที่น่าสนใจมากเลยทีเดียวนะครับนอกจากจะเป็นศูนย์เรียนรู้แล้วยังเป็นสถานที่พักพิงสำหรับคนที่ต้องการความช่วยเหลือนะครับซึ่งวันนี้เราจะมาพูดคุยกับท่านอาจารย์ผู้สอนในชมรมแห่งนี้กันสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
อยากให้อาจารย์เล่าถึงที่มาของการจัดตั้งชมรมนี้ให้ฟังหน่อยครับ
โอเคค่ะ ชมรมนี้เกิดขึ้นมาสิบกว่าปีแล้วนะคะ
สิบปีแล้วครับ
ค่ะค่ะ จุดเริ่มต้นก็คือ เมื่อ มุสลิมใหม่ที่เพิ่งเข้ารับอิสลามเข้ามาอยู่ในศาสนาอิสลามเขายังไม่มีความรู้เราก็เลยตั้งเป็นเป้าหมายหลักก็คือให้ความรู้กับเขาก่อน ประการที่สองก็คือเมื่อเขามาอยู่ในอิสลามแล้วเขาไม่รู้จะหันหน้าไปไหนเวลาเขาเจอปัญหามนุษย์ทุกคนย่อมมีปัญหาใช่ไหมคะไม่ว่าจะเป็นพุทธหรือว่าอิสลามดังนั้นตอนที่เขาเป็นพุทธเขาก็ได้ไปนั่งสมาธิได้ไปทำบุญตักบาตรแต่เมื่อไหร่ที่เขามาอยู่ในอิสลามเขาจะต้องทำยังไงให้ถูกต้องตามแนวทางของอิสลามเรานี่แหละจะเป็นที่พึ่งสำหรับเขาแนะนำเขาบอกเขาแล้วก็ช่วยเหลือเขา
ในส่วนของความหลากหลายของคนที่เข้ามาเพราะว่าแต่ละคนก่อนหน้านี้ก็จะนับถือศาสนาที่ที่หลากหลายมาในส่วนของหัวใจในการที่จะทำให้ทุกคนมีความสุขครับ
อิสลามคือศาสนาที่ยอมจำนนตนต่อพระองค์ อิสลามเป็นศาสนาที่พระองค์หนึ่งเดียวไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนทั่วโลกคุณก็มีพระเจ้าที่เป็นอัลเลาะห์หนึ่งเดียวพวกเขาไม่ว่าจะพวกเขาจะมาจากภาคเหนือภาคอีสานแต่พวกเขามีพระองค์อัลเลาะห์องค์เดียวเหมือนครูมีดังนั้นมันไม่ใช่เรื่องยากหัวใจคือสิ่งสำคัญที่สุดในหัวใจของมนุษย์ ดังนั้นเราผู้เป็นเจ้าของหัวใจเรายังไม่รู้จักหัวใจเราเองเลยบางครั้งหัวใจนี่ทุกข์แต่พระเจ้าผู้ที่สร้างเราผู้ที่สร้างทุกๆคน รวมทั้งคนที่อยู่ข้างหลังครูด้วยเนี่ยเขาย่อมรู้เพราะเขาสร้าง หัวใจดวงนี้ต้องการอะไรหัวใจดวงนี้ต้องการอะไรดังนั้นหลักอย่างเดียวก็คือเมื่อคุณมีพระเจ้าหนึ่งเดียวคู่กับหัวใจหลายๆดวงมันก็ย่อมเป็นหนึ่งเดียวในเรื่องของหัวใจอย่างแรกเลยศรัทธาพระเจ้าหนึ่งเดียวครูจะพูดได้เต็มปากเลยถ้าครูมีพระเจ้าพระเจ้านี้แหละที่จะช่วยเหลือเราแล้วก็ช่วยเหลือครู
ภาพผู้หญิงมุสลิมหลายคนเรียนอัลกุรอาน เปลี่ยนภาพป้ายบอกข้อปฏิบัติของมุสลิม ภาพผู้หญิงมุสลิมคุยกัน
ช่วงนี้เราจะมาพูดคุยกับนักเรียนในชมรมแห่งนี้กันนะครับขออนุญาตนะครับไม่ทราบชื่ออะไรนะครับ
สายคำที่พันเจ้า
เราเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
จังหวัดลำปางเจ้า
แล้วก่อนหน้าที่เราจะเข้าชมรมเนี่ยเราเราเข้าชมรมมาได้ยังไงครับช่วยเล่าให้ฟังหน่อยครับ
อ๋อมีเพื่อนแนะนำเจ้าว่าให้มาเฮียนที่นี่ มีเพื่อนมีครูมีอย่างพอดีฮับอิสลามมาก็มีคนแนะนำเข้ามาเฮียนเจ้า
คือพอเราเข้ามาตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้เปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้างครับช่วยเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
การเปลี่ยนแปลงก็คือการดำเนินชีวิตของเฮาเนาะมันก็สงบขึ้นมีเปื้อนมีอย่างในในแบบของมุสลิมเนาะ
ทราบมาว่าในส่วนของชมรมเองเนี่ยเขามีเขามีการช่วยเหลือกันเนี่ยนะครับอยากจะให้พี่เล่าให้ฟังหน่อยครับว่าพี่มีส่วนร่วมในกิจกรรมนี้ยังไงบ้างเล่าให้ฟังหน่อยครับ
ชมรมของเขาก็ตั้งขึ้นมาโดยเพื่อนๆกันเองเจ้าเพื่อนๆกันเองมีการรวมมีการสะดอกก็ร่วมกันเป็นกองทุนของม่วนรับเจ้าที่จะได้ช่วยเหลือเวลาภัยลำบาก มีคนลำบากมีคนอย่างก็จะช่วยเหลือกันเจ้า
ก่อนหน้านี้เราอยู่จังหวัดอะไรอะครับ
อยู่ขอนแก่นค่ะ
อ๋ออยู่ขอนแก่นนะครับ
จ้า
แล้วเรามาเข้าชมรมมุสลิมใหม่นี้ได้ยังไงอะครับ
สมัยก่อนยังยังบ่รู้จักที่ว่าอิสลามมุสลิมเป็นแบบใดนะคะเนาะทีนี้เออสามีค่ะคือเขาชักชวนมาเขารับอิสลามแล้วก็นำนำสามีมาเลยค่ะ
อ๋อฮะ ครับครับ ตอนนี้คือพี่มาอยู่ที่ที่ด่านนอกสิบแปดปีแล้วใช่ไหมครับแล้วยังติดต่อกับที่บ้านที่ขอนแก่นยังไงบ้างอะครับ
อ๋อติดต่อกันตลอดเลยค่ะเพราะว่าแม่ก็โทรมาพ่อก็โทรมาลูกก็โทรมากับเว้ากันคุยกันเฮามีความรับผิดชอบแบบใดทางพ่อแม่เพิ่นก็เป็นพ่อแม่เฮาเนาะบ่รู้ว่าทางศาสนาก็สร้างศาสนาพุทธศาสนาอิสลามก็เป็นพี่น้องกันได้หมดทุกคนนะคะ
อืม ครับ อืมแล้วก่อนหน้านี้เราอยู่ที่จังหวัดอะไรครับ
อุตรดิตถ์ค่ะ
อ๋ออยู่อุตรดิตถ์ก็กลางอยู่ครับ <laughs> กลางขึ้นมานิดหนึ่ง
กลางกลางตอนบน กลางตอนบนเหนือตอนล่าง
กลางตอนบนเหนือตอนล่างครับสิบกว่าปีเนี่ยที่เราเข้ามาในชมรมเนี่ยทางชมรมได้สอนอะไรเราบ้างครับเดี๋ยวเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
อ่าค่ะ สอนเรื่องการใช้ชีวิตประจำวันค่ะแล้วก็ความเป็นอยู่ ว่าเราเป็นมุสลิมแล้วเราต้องปฏิบัติตัวอย่างไร อ่าค่ะ เราจะได้ปฏิบัติตัวได้ถูกต้อง
ก่อนหน้านี้เรานับถือศาสนาพุทธใช่ไหมครับแล้วการที่เรามารับศาสนาอิสลามเนี่ยในช่วงจังหวะในการขั้นตอนในการเปลี่ยนศาสนาเนี่ยมันมันมันยากง่ายยังไงเดี๋ยวช่วยเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
ยากค่ะ
อืม
สำหรับตัวนะคะยากคือว่ามันต้องปรับเปลี่ยนทุกอย่างเลยคือว่า
ครับครับ ครับ
เราเคยใช้เราศาสนาพุทธเราคือว่าอิสระ ยังไงก็ได้แต่งตัวยังไงก็ได้
ครับ ครับ
จะกินจะเดินจะ อยากไปไหนก็ไปแต่พอมาเรียนแล้วคือว่าต้อง แต่งแต่งตัวให้มิดชิดอะไรอย่างเงี้ยมันคือก็ลำบากเราคือว่าเออทำไมต้องปิดเราต้องสงสัยก่อนว่าทำไมต้องปิดถึงขนาดนั้นอะไรเงี้ยอึดอัดรู้สึกอึดอัดแรกๆนะคะ
อ่า ครับ อืมอืม อืมครับ
แต่พอเราได้มาเรียนได้เปลี่ยนแปลงเราก็เออเราทำได้
อืม
เราพอเริ่มเราเริ่มศรัทธาเราทำได้มันไม่ได้อึดอัดแต่ว่ามันเป็นการช่วยปกปิดเรา
ครับ อืม
ไม่ให้สายตามองมาที่เราคือว่าถ้าเราแต่งตัวโป๊ผู้ชายก็จะมอง
ครับครับ
อ่าค่ะ
ภาพด้านหน้ามัสยิด เปลี่ยนภาพโดมสีเขียว คำภาษาอาหรับบนผนัง
ช่วงนี้เราอยู่กันที่มัสยิดบ้านพลุเตี่ยวอีกหนึ่งสถานที่ที่เป็นศูนย์รวมจิตใจของพี่น้องชาวมุสลิมนะครับซึ่งวันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับหมู่บ้านแห่งนี้กับท่านอิหม่ามประจำมัสยิดสวัสดีครับท่านอิหม่ามครับ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อยากให้ท่านอิหม่ามเล่าถึงที่มาที่ไปของการสร้างมัสยิดแห่งนี้ให้ฟังหน่อยครับ
มัสยิดแห่งนี้เมื่อก่อนมันจะเป็นหลังอาคารหลังไม้ นะเป็นอาคารไม้เก่าโบราณ
ครับ
แต่สถานที่ไม่ใช่อยู่ตรงนี้นะ
ครับ
มันจะอยู่อีกที่หนึ่งฝั่งนู้นแล้วก็มีชาวบ้านเขามอบอที่ดินแปลงนี้นะมอบเป็นอะไรเป็น อุทิศให้กับ
ครับ
ใช้เพื่อจะทำมัสยิดหลังใหม่แต่ที่ดินตรงนู้นก็เป็นที่ดินแบบสาธารณประโยชน์อยู่เหมือนเดิมเพราะว่าอิสลามนี่ดินที่เขาให้แล้วนี่ไม่สามารถจะขายได้ที่มัสยิดหลังเก่านู้นก็มีการสร้างโรงเรียนตาดีกา
ครับ
ให้สอนเด็ก
แล้วในส่วนของพี่น้องประชาชนที่นี่เขาประกอบอาชีพอะไรกันบ้างครับ
สมัย ก่อนก็มีการทำสวนยางและการการทำนาแต่ตอนนี้นาก็หยุดไปหมดแล้วก็มีการทำสวนยางใหม่มีก็ทำงานโรงงานอย่างนั้นแหละเขตฝั่งนี้เป็นเขตอุตสาหกรรมอย่างนั้นนะ
ครับ คนในชุมชนเนี่ยจะมีมีทั้งพี่น้องมุสลิมแล้วก็พี่น้องชาวพุทธ
อ่า
ด้วยหรือเปล่ายังยังไงครับในในหมู่บ้านครับ
พี่น้องชาวพุทธนี่ก็เขาก็อยู่อีกฝั่งหนึ่ง ก็มันไม่ได้อยู่ปะปนกันนะนะเขาก็อยู่อีกซีกหนึ่งนะก็รู้จักกันทั้งหมดแหละคนแต่ว่าเด็กสมัยนี้ไม่ค่อยรู้จักกันคนสมัยก่อนรุ่นรุ่นผมเนี่ยเขารู้จักหมดเลยนะคนชาวพุทธชาวอะไรเนี่ยเขาอยู่ตรงไหนจะรู้จักหมดเลย
ครับในการอยู่ร่วมกันในสังคมพหุวัฒนธรรมที่มีความหลากหลายแบบนี้ครับไม่ทราบท่านอิหม่ามใช้หลักคำสอนในศาสนาอิสลามเนี่ยใช้หลักคำสอนอะไรที่ทำให้สังคมอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขอะครับ
เราก็ทำศาสนาก็ทำไปของเราใช่ไหมเอาของเขาก็ทำไปของเขาใช่ไหมเราก็มีมีการขัดแย้งกันสิ่งใดที่ช่วยเหลือกันได้จุดนี้เราก็ช่วยเหลือกันมีงานมีงานอะไรต่างๆนะช่วยเหลือกันพึ่งพากัน
นี้ก็ต้องขอบคุณท่านอิหม่ามด้วยนะครับที่ทำให้เราได้รู้จักบ้านพรุเตียวและก็มัสยิดแห่งนี้ด้วยนะครับขอบคุณครับท่านอิหม่ามครับ
ครับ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 ขอบคุณครับขอบคุณ
ภาพมุมสูงเห็นที่อยู่อาศัยใกล้ด่านนอก
คุณผู้ชมครับการมาเยี่ยมชมด่านศุลกากรสะเดาทำให้ผมได้เห็นถึงความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันเสมอมาในพื้นที่พรมแดนไทยมาเลเซียผ่านการค้าระหว่างประเทศมาอย่างยาวนานตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันและยังคงดำเนินต่อไปสำหรับเรื่องของความเป็นอยู่ของผู้คนที่นี่นะครับเปลี่ยนแปลงไปอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับจากเมืองที่เคยคึกคักมีผู้คนหลากหลายเชื้อชาติจากประเทศเพื่อนบ้านและทั่วประเทศไทยตอนนี้เงียบสงบมากครับซึ่งผู้คนที่เราเห็นขณะนี้ส่วนใหญ่เป็นคนพื้นถิ่นดั้งเดิมทั้งมุสลิมพุทธและจีนซึ่งอยู่กันด้วยการพึ่งพาอาศัยช่วยเหลือดูแลและแบ่งปันความห่วงใยให้กันและกันเพื่อให้ทุกคนก้าวข้ามผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันเป็นความสัมพันธ์ที่ดีในสังคมพหุวัฒนธรรมที่ผมเห็นแล้วประทับใจมากเลยครับและวันนี้รายการอัสลามมูอาลัยกุมเวลาหมดแล้วครับครั้งต่อไปเราจะพาคุณผู้ชมไปเยี่ยมชมที่ไหนติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ
ภาพมุมสูงเห็นที่อยู่อาศัยบริเวณด่านนอก ตัวอย่างตอนต่อไป
ตัวที่หนึ่งเรามองในความเป็นจุดแข็งของเมืองที่สวยงาม ตัวที่สองทุเรียนคุณภาพ ตัวที่สามเป็นเมือง smart city เป็นโมเดลสามตัว จะนำมาซึ่งในเรื่องของการเป็นเมืองแห่งคนอยากมา
สนับสนุนโดย กสทช และกทปส ผลิตโดย บริษัท หกสี่หนึ่ง คอร์ปอเรชั่น จำกัด พี พี ที วี เอช ดี ช่อง สามสิบหก